ครับอันขึ้นมายกที่สอง หมอลำใหญ่เขาบ่โอ พันสิโอสิว่าจังใดบาดนี้ พันสิโอสิว่าอุอะมูมะอุอามูมะ ลำวาคาถากร ลำมีพรมีว้อยต่อยติ่งหูคนอุบลราชธานี น้ำดีบัวบานอดีตการกะนองบัวลำพูบ้านกับผมเน่าอยู่คือบ้านโคกพุทธาตำบลตันโกนอำเภอสว่างแดนดินลำกะดีพ่อควรบ่แม่นงึงหางเองเสียงบ่ได้คุยคุยถุยได้งอนงอนยันแต่จอนพาแล ว่าตวน หาน โอ้ย ละนอ งพระนางเอ้ย เอายกแรก ได้เกินไว้ว่าสิเว้าเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านของเฮาฟังก่อนสิไปนามาหลังมือนี้มาลองมาลำ เอ่อจิตใจของคนเฮามันบ่คือกันตัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่จิตใจของคนเฮานี่ผู้หนึ่งมักปนผู้หนึ่งมักแก้วผู้หนึ่งมักต้มผู้หนึ่งมักหนึ่งอ่าจิตใจของคนเฮานี่มันมีแปดสิบเก้าดวงบางครั้งเป็นพรหมบางอารมณ์เป็นมารบางอาการเป็นยักษ์เบิ่งก็คักก็คือเปรตคือผีจังได้ใส่ซื้อมนุษย์มานี่ปากเปปากปีนอันมนุษย์หูกินเว้าใหญ่ใจสูงเป็นจังสันเด้อลุงควรจำไว้แน่ มื้อนี้มาพอกันความสะอาดนี่มันสุดแก่น้ำกันตีนมือสั่นมันย่ำแก่สลาคนเฮานี่มีวิชาพอความรู้มากยากพอหยังยากเพราะความกินไว้ปากมันหักเสียศีลไว้ตีนไว้มือเพิ่นว่าตกต้นไม้ใกล้อันไหนกับพ่อใกล้แต่อย่าใกล้วันตายขายอันไหนกับพ่อขายแต่อย่าขายขี้นาทาไหนกับพ่อทาแต่อย่าทามืออื่นมือเฮือถืออันไหนกับพ่อถือแต่อย่าถือทิฏฐิมานะพระอันไหนบ่ทอพระย่ายามยามอันไหนบ่ทอยามบวกยามมูอยู่อันไหนบ่ทออยู่ในศีลกินอันไหนบ่ทอกินในธรรมทำอันไหนบ่ทอทำกรรมจัดก่อนตอนอันไหนบ่ทอตอนติสนาปัญหาผู้เพิ่นมีวิชาเพราะความรู้มากแม่นสัวสัวกะรู้แล้วเป็นดีผู้เพิ่นรู้บาลีรักทั้งสะอาดพ่อใหญ่เอ้ยผมนี่ลูกนักปราชญ์เรียนรู้ความจำเจ้ากะลูกหมอลำนำผมแม่นบ่บัดนี้หันมาปรึกษาลูน้ำผู้ผู้สลาดนักปราชญ์เป็นผู้ลูกบ่ปันเจ้าผู้ลำการที่ลำลำนี่สิมีมาแต่ใสแน่สิลำโจทย์และแก้ตามแท้แต่ใจบอนใดติดบอนใดได้บ่ได้ไล่ให้คนฆ่าจ่าโลดเด้อนั่งดื้อยาสุอำเอาไว้ลำตัดมีจักสอนลำซ้อนมีจักทาการศาสดาเลิกแล้วเขาเศร้าหลินว่ากันการที่ลำลำนี่ลังคนคิดว่าไงเพราะไงเยผมนี่ว่ายากหลายกว่าสิฮอดมือเศร้ามันไหลเล่เหลี่ยมกลสารพัดแต่สิคนสิมาวายคนมักแนวใดดีแนวใดคักก็อยากฟังแนวนั้นแนวใดละมันถูกหูทานหูคนทุกทุกทานเอามาอวดพี่น้องคนหูสู่แนวถามเขาเข้ากับหูแล้วจังหาบอลปรึกษากันพวกคนฟังจังบ่เสียเวลานั่งดุนทนง่วงผู้ลังคนก็ว่าวิชัยเอ้ยลำบ่ทันสุดสวงวิชัยเอ้ยเตยให้แน่บอกถึงพ่อบอกถึงแม่ว่ากะจำแล้วจำไว้เสาเขาเล่งก่อนอดใจก่อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อดใจก่อนพี่น้องให้รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมอลำกำลังเป็นเกี่ยวอย่าเฝ้าหมุนให้มันลุยให้เขาซุยสนทนาหาสนสนทนาหาเหตุหาเบิ่งเหตุก่อนสิเว้าให้ลำก่อนบอนใด ให้กับดีก็ขอให้ใจได้อย่าให้เพิ่นเสียงานพวกคนฟังกับหมอลำอย่าสุพานผิดกันผู้ลำกับคนจ้างผู้ลังคนก็ว่าเออคันหมอลำไปบ่ถือมองคนฟังให้เตะใส่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อหมอลำไปบ่ถือมองประคองล่างเขาใส่ทางถือว่าพวกเจ้าจ้างอย่าสุคมเหงเขาไรล่ะ หู้จักหนักหู้จักเบาเอาอภัยเขาบ้างว่าแต่เสียเงินจ้างเอาเลยหมอลำบักเอกชัยบ่แม่นพอขอโทษน้ำคุณพอขอโทษน้ำคุณแม่ขออันนั้นอันนี้มาเขาลำให้เจ้าบ่ได้งานเจ้าก็เราเสีย หมอลำคากันตายก็บ่ได้กินเนื้อคือดังกวางฟานมีแต่สิทำให้เสียงานยากน้ำเจ้าของบ้านโปรดอภัยเด้อท่านหมอลำผู้เป็นคู่หูมันลำดีอยู่แต่มันไม่รู้เรื่องอาก่อนเจ้าทองมาหรือสิหาว่าอยู่ในฟงฟ้าหาว่าบ่มีติดโปรดกรุณาสักนิดบอกทางผมบางว่าแต่เสียเงินจ้างโปรดกรุณาบอกข่อยแน่ลำจังใดจังสิมีคนจ้างโปรดอภัยผู้ขาอย่าหาว่าลบกวนคนเฮาการร้องการลำสิมีดีล้วนล้วนสิมีบ่คนฟังต้องมีดีนำมีเสียนำจังเป็นตัวลุงป้าตั้งแต่เทวดายังมีฝนมีแรงบ่มีหนาวตลอดพวกมนุษย์หมู่นี่สิดีได้สำใด สำใดสิดีได้สำใดแฮ แม่นว่าโนนายสวัสดีพี่น้องผู้ที่นั่งฟังลำผู้ที่มาทำบุญร่วมงานวันนี้มีหมอลำหมอหลอกฉลองบุญคุณพอนึกว่าพอใจได้ในเลียงเลียงลำตัวของผมนี่ละเป็นผู้คำมาลำซอยงานบุญพอสักท่ายินดีเพิ่นก็เป็นคนจ้างทั้งหมอลำกับปอมมีใจตั้งต่อนักสัตว์แดงเด้อละแม่นต่อสู่วันนี้แม่นผมสิบนิ้วขอเด้อละแม่นกับก้มคารวะทั้งมวลผมมีชัยเด้อครับชื่อผมจำไปยังเป็นหมอไว้รุ่นไว้เลี้ยนขึ้นใหม่หมู่สิบเอ็ดบอกไว้ที่ยังบ่อนเนาโคกพุทธาละสนอมือเจ้าขึ้นสู่เมืองนอนอยู่จังหวัดสกล บอลผมเนายังยังเป็นหมอลำหน่อยประสบการณ์ยังอ่อนเป่าเลี้ยงบทเดอละแม่นหรือก่อนนับว่าพอใจได้บ่มีลาตำคนคุณแม่ไทยแม่ท้องแป่นเพิ่นก็เป็นผู้คนทั้งฝ่ายตำราผมนี่เป็นเดอละแม่นคนล้านทองจำลำลองเมืองอุดรทั้งไก่ในท้องไก่เขาซาซากันออกตึงตึงในทางกำฟังคงผมวีชัยนี่เป็นหมอลำน้อยแต่หักกิ่งที่เด็ดเผ็ดคือปานกับพริกบ่ให้ไผลงยำบ่ได้ลำละสนอหรือท่าไผอยากลองวีชามาลองยำเบิ่งแน่พี่ขี้หนูน้อยน้อยเผ็ดจ่อยขึ้นหู ลองดูใครอยากเจอที่เด็ด ลองดูใครอยากเจอที่เด็ดพี่ขี้หนูเม็ดเล็กแสบเข้าถึงสวงถึงตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่หลวงแสบเข้าไปถึงสวงพริกน้อยลองดู ลองดูใครอยากเจอของแข็งถึงตัวน้อยแข็งแรงถ้าไม่เชื่อเชิญลองของแนวนี้บ่ลองดูบ่เห็นตอนบ่เห็นบอลแท้แท้แนวแก่บ่เป็นพวกศรัทธาก็จังได้เลือกเต้นเอาแต่อย่างเด็ดเด็ดมันสิเผ็ดหรือเข้มต้องฟังเขาบางยันดื้อพอยันแต่เสียเงินจ้างเบิดไปเป่าเป่าเอาหมอลำบอกคุ้มเงินจ้างเพิ่นเสียนี่ละลูกไก่เตี้ยสู่บ่มีถอยน้อยก็มีปัญญาแม่ผู้สอนใบเป่าเลี้ยงใจเด้อละแม่นนักสู่นักเบาสู่ต่อ เป่าเลี้ยงใจเด้อละแม่นนักสู่นักเบาสู่ต่อผมนี่เป็นกำพร้าพ่อแม่ป้าภาคให้ยายเลี้ยงผู้เดียววาดศาสนากาสนอแลนเกี่ยวจังได้ทองก่อนลำยายผมเป็นคนสอนจังได้มาลำลองผมนี่เน่าในห้องโคผู้ซาดื้อแม่โคผู้ซาแท้แท้ตำบลนั่นจือเอา จือเอาตำบลนั่นจือเอา อ่า บัดนี้ฟังอันนี้คือหมอลำก่อนหมอลำสมัยเก่าหมอลำใส่แค้นครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆหลังๆจังสิเอาดนตรีใส่เศร้าใส่ดนตรีให้ด้วยแม่เด้อช่วงนี้อดสาฟังลำก่อนไปสักก่อนบัดนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านของเฮาฟัง เอาละมื้อนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านของเฮาสร้างน้ำทำบุญอยากฮู้ว่าบาปเป็นตัวจังใด บุญเป็นตัวจังใดผู้ลังคนก็ว่าตัวบุญนั่นหัวดำกลการตัวบาปนั่นหัวหล่นห่มเหลืองคนทำชั่วนี่ล่ะคือตัวบาปให้น้องสาบไปถอนขิงแท้แน่นอนตัวบุญนั่นทั้งผมจีเกาตัวขาวขาวสาดเกี้ยงเขาจังเอิญว่าบุญ ว่าเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งสามารถอำนวยผลเป็นความสุขของคนผู้ใดทำบุญไว้ผู้ใดทำผู้ใดได้บ่ฮ้อนเป็นของผู้อื่นเปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มบ่ได้ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินการท่านคือการให้หมายถึงทั้งสละทั้งผู้รับผู้ให้ให้มีใจเขาพองให้มันใสมองมองคือปันแหวนและแก้วใสเหลี่ยมอยู่เมื่อเพิ่นว่าท่านคนได้เป็นเศรษฐีท่านหมีได้เป็นแม่พระพุทธเจ้าท่านเดาได้เป็น อีพระพรหมบ่ <laughs> เออ บัดนี้ผมสิเว้าเรื่อง พระจังใดทำบุญจังใดจังบ่ได้บุญ เออท่านคนได้เป็นเศรษฐีท่านหีได้เป็นแม่พระเจ้าท่านเดาได้เป็นอิหยังก็ตัวว่า เป็นพ่อรอรหัน <laughs> เพิ่นว่าท่านท่านนี่มีมาตั้งแต่ก่อนแต่พระเวสสันดรเพิ่นได้ท่านลูกแก้วทั้งพร้อมพำเมียท่านส่งเสียทุกสิ่งของท่านท่านข้าวสารเงินแม่นท่านทั้งนั้นท่านเบิดแล้วกินหยังบัดสิว่าค่อยถ้ากินศาสนาบุญเด้อป่าให้จื้อเอาจื้อเอาบุญเด้อป่าให้จื้อเอา เอาละเว้าน้ำท่านมันก็มีหลายท่าน ท่านจังไดแน่ท่านได้บุญท่านจังไดท่านบ่ได้บุญคันคำว่าท่านบ่ได้บุญนี่เพิ่นว่าบุพเกตนาท่านบุพเกตนาท่านนี่คือบุคลิกท่านอยากท่านให้ตั้งแต่เฉพาะเจาะจงอยากท่านให้ตั้งแต่ญาทาน อยากท่านให้ตั้งแต่ญาคู่อยากท่านให้ตั้งแต่ญาซาอยากท่านให้แต่เจ้าคุณองค์ละ สองพัน สามพัน องค์ละสี่ร้อย ห้าร้อย บัดนี้น้อยขี่กากยี่สิบบาทกับบ่มีผู้ใดอยากท่านบัดนี้ผมหมอลำเอกชัยเลยสิปาลบผลท่านให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเฮาฟัง เพิ่นว่าเจตนาท่านของคนซุมือบางคนท่านซื่อๆกับบ่ได้ผลาขาหอดเนี่ยหอดปลาขาเป็ดขาไก่ขาหอดควายถึกไงใส่เราสาธุกินแล้วผ้ากันหัวว่าฟังหอดพาเทศตายเราไปเป็นเปรตตกหน่วยโลกกันบ่ได้ขึ้นสวรรค์นี่ละพันดอกพอผู้ลางคนก็เว้าต่อว่าบาปนั้นเป็นทุนบุญนั้นเป็นกำไรตัวนอลุงป้ามีงัวควายก็ต้องขาทำกรรมไว้ก่อนบุญสิมาซอยแก้ท่านให้พระสงฆ์ ฟังเพิ่นเว้าคือเขาทาบ่ท่านเฮ็ดบัดเอาจริงเอาจังอย่างใดงานเจ้ามีแต่คนกินเหล้าเมามาบ้าบิน บ่ลุงเอ้ยบ่ได้รับฮอดศีลท่านพาเทศกับปล่อยเศร้าถอนก่อนนินบ่แม่นบ้านแถบนี้ดอกบ้านอื่นผมเห็นของให้เน้นกับผ้าพันเงินกินซุ่มเหล้าอันขางัวขาควายคือกันคู่คันหน้ากับเรากินจนเกลี้ยงตับหวานซอยแซ่แต่ปาดยังบ่แล้วกินเกลี้ยงอยู่โค้งกินแต่เช้าจนว่าตะเวนเพนของให้เน้นกับพาพระแม่นอินซุ่มตมสมมาหองานเจ้าซุ่มเฮาสิได้บ่ละงานหอดมือเช้ากับเขากับบ่เหลียวปลาและเนื้อจักเบิดแต่ย่ำใดของเอาไปเคียนพาพระแม่นปลาทูแหงซึกเป็นหยังหือท่านอาจารย์หลวงปู่อยู่เฮ็ดหยังแล้วเจ้าเขานั่นบ่ห่วงเฮา การทำทานให้คิดเบิ่งก่อนเจ้าผู้มีเจตนาหวังฟังผมลำเป็นก่อนบ่แม่นสอนเตียนไว้ย่านเสียใจพ่ายทายท่านไปบ่ฮู้อิ่มย่านคือบ้านผู้ขาเขียนเต็มแต่งก่อน บาดนี้ ผู้ลางคนลงไปวัดไปหวังกินของเศษจังซี่ก็มี เห็นบ่แม่ยายสี แม่ยายมีแม่ยายแสงแม่ยายแพงแม่ยายแดงแม่ยายจอยพวกนี้มักทำทานตายเราไปเป็นเปรตแนวจะบ่สังเกตท่านเพื่อหวังกินเด็ดเอายอดกฐินกับแก้วปลาแดกพอได้ถือไปแลกแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของผู้บาลาบงัวหัวไก่เห็นอีหยังก็เก็บใส่ข้าวต้มข้าวหนมบ่จักสองมือโจมบ่จักสองบาแบกถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไปกินขับแรงผุนตัวลังเถื่อขันบ่เสียกะซ้อมเบิงย่ำมีงานมือใดสังฆทานห่อปลาห่อเขาขอโทษน้ำผู้เฒ่าสิเว้าพื้นท่านขวัญนี่ก็มีบ้านอื่นผู้ดอกแม่ใหญ่เห็นอีหยังก็เก็บใส่น้ำถ้วยน้ำจานเสี่ยวเมียให้หลานเสียงวับเสียงแวบแนวใดแสบสดเอาสดเอาแกงเอามาทั้งเฮากะแนวเว้ยจักถ้วย เดี๋ยวเห็นกล้วยกระโดดใส่ปานผีผู้นังกินบ่หันหนีกะเทแกงหนีจากอันสีดาอีภาคกะอยากอายงาคู่เพราะไงหนูกัดฟันพวดพวดว่าสิลุกขึ้นหวดกันอยู่ลงถ้ำเพราะไงหำบัดย่อมือแก่แดขอโทษน้ำคุณพ่อคุณแม่อยากอายลูกอยากอายหลานเว้าผัดว่ามาสังกะท่านผัดมาสังกะแดกมาญาติกันสีแตกของเศษผู้บามาลดให้กว่ามาบุญตัวผมว่าบุญตัวผมว่า เออ มีก็มีบ้านหมอแคนพ่อบูผู้ดอกพ่อใหญ่เออ <laughs> บ้านอีพ่ออีแม่เฮานี่บ่มีผู้ใดเป็นดอกมีแต่ผู้อยู่เออ บ้านนี่ผู้ลางคน ลงไปวัด ใส่ชุดขาวคือคือเออลงไปวัดไปนั่งตะหมอบตอบขาเรียบร้อยอยากให้เพิ่นย่องเพิ่นสวง ว่าเจ้าของนี่เป็นคนดีมีศีลธรรมไปนบไปหอดวัดแล้ว นบมือจอดกอด เออบัดอวยมาเว้าพื้นลูกไผ่ลูกเขยมั่มมั่มว่าแต่เขาขี้ข้านเป็นจังไดล่ะอีห่าลูกไผ่มึงนั่นนะลูกไผ่กูนี่ชูย่าสั่นเขยกับบ่เป็นท่าเห็นแต่ให้โลบอกไปให้กับบ่ไปบอกไปหน้ากับบ่ไปนอนตั้งแต่เว้นตาเหลี่ยมอยู่มานมานอยู่ลูกเขยกูลูกเขยมึงเป็นบ่ว่าสั่น <laughs> เป็นอยู่บ่พ่อใหญ่ลูกเขยเจ้า เป็นอยู่บ่เป็นค่อยๆบ่ ค่อย บ้านนี่ผู้ลังคนลงไปวัด ไปหาหลวงตา นบมือขึ้นจอดกอด เป็นจังไดล่ะเมื่อคืนนี้หลวงตาฝันอยู่บ่โผดแน่ท่านหลวงตาทั้งหลวงตาก็เลยว่าธรรมดาเราคนนอนก็ยอมฝันไปบ้างฝันเห็นควายเห็นสร้างโยมถามก็เว้าซื้อโยมผัดไปแปรใส่เลขสี่หาไปซื้อกะบ่สุยไปซื้อเลขกะบ่ไก่ผัดกลุ่มดาญาคู่ตัวให้กูเสียเงินในยาคู่ตุ่มบักหัวเขาหัวหล่นผีจำน้ำจองขั้นไปวัดจังซี่ไปได้กะบ่ดีการไปวัดจังซี่ไปฟังธรรมเพิ่นเว้าฟังเทศเทศนาฟังแล้วมาคิดจังสิดีไปได้บ่แม่นไปเอาถ้วยเอาซ้ำมันบ่แม่นข่อยของวัดแท้ๆของใส่ส่วนกลางผู้เพิ่นให้ถวายวัดเป็นของสูงไปเอาของเข้ามากับบ่ดีได้เจ้าแต่เฮาลืมจิบเขาเฮาเองก็ยังจมเศร้าซะเด้อแม่ป้าเอาของหมู่มันผิดศีลเฮามากินมาทานบ่แม่นมาเอาถ้วยย่าคู่เทศอยู่ซุมือก็ยังว่าอาทินานั่นอาทินานั่นอย่าหาเอาของผู้อื่นย่าคู่เทศอยู่ซุมือหูเจ้าไปอยู่ใส เออการบ้านนี้ไปเถียงกันเอาถ้วยจนย่าคู่เพิ่นอยากไรได้พอไงบ้านข่อยพุ่นละ <laughs> บ่แม่นทั้งพี่ดอก ไปเถียงกันเอาถ้วยจนย่าคู่เพิ่นอยากไรเถียงกันอยู่สั้นเถียงกันอยู่ห้องซี่จักสีแม่นของไผเถียงกันไปกันมาดึงกันไปกันมาถ้วยผลุดมือซ้ำอีห้าตำมือเอ่ยบ่เห็นบ่บ่ตุนไอ้บ่วัดแท้แท้จักไปเว้าจังไหนจักไปเว้าจังใดแฮม นี่ละเพิ่นว่าท่านบ่ได้บุญ เพิ่นว่าท่านบ่ได้บุญกับจังซี่ละพ่อใหญ่บ้านนี้ หมอแค้นก็มีผู้เดียว อีพ่ออีแม่บ้านของเฮาผู้ใดเป็นหมอร้องหมอลำคันอยากมาร้องมาลำกับมาเด้ออีแม่เด้อเออ ยาวบ้านพ่อ เอาหันนี้สากลนอละนายบรรละใจเดือละแม่นคำความผู้ต่อตึมตามเอื้องสีเดืองหัวขอไปล่อฟังบันไม่เดืองหัวขอไปล่อฟังบันไม่เศร้าไทยพินเอาละฟังบันบอนเดินเหนื่อยนั่นนาม นั่นแล้วดึกมาแล้วหมอลำกะสียาวผู้สาวนะฮะละฟังไอ้ว่าดูว่าลำบอกให้หูนี่ละแม่นเดายังหันไปทางไปทางเมืองอุดรแม่นอุดรบอนกุสโลสร้างเท่าสร้างเอ้ยเด้อละแม่นงาขึ้นใจสันเยายืนกันเปิดนันนา นั่นนาผู้นันนานันนาเปิดนันนาละพ่อแบ่งฟานแบ่งฟ้าผู้ใสแกงสองแสงบอกให้แกงทางทินอีสานเป็นดื้อแม่ละกระดันเฮียงกันผู้โยนแสงแง่งฝ่าดาลาดวงนี้อ้อแสงแง่งทั่วเป็นนั่นแล้วขันเดางัวแม่ห้องแม่ห้องกินยาตัวอีสานพญาคุ้ม อยู่ดันเกตทินบุรพาห้องนี้แล้ว นี่แล้วเราไปสุดสายตานิทาทางพื้นฟอนสังเกตงอนแล้วเงยขึ้นบุรพาตะวันออกอากาเนหน่วยนั่นคนอื่นว่าแมวสังเกตเดินนี่มาดูเบิ่งแล้วแม่นเบิ่งแล้วสองหน่วยเฮียงกันอัศจรรย์เรียกว่าพระญาแมวพระญาแมวส่องแสงใสมุงเป็นมุงทางไตราชสีดวงใหญ่ดาวนันนานี่นันนานันนาดาวนันนาดาวพระเสือสุขใสหอละดีที่ตั้งระวังไว้หาไปพี่หมอลำย้ำที่เขาป่าไม้ ป่าไม้ไหวทิศหอละดีไหวดื้อแม่พญาเสือศักดิ์สิทธิ์บ่มีพ้อยตองมองนี่แล้วเราไปดูสวยกูปาดทูเหลืองอารามมีดาวแสงสวยงามมีพระไก่ทวนนาทวนนาละมองขึ้นส่วนดินดาวนี้ปาดสะจากเว้นจากเว้นละพายับอับแสงละสีแดงหวนเหลืองแดงหวนเหลืองนี่มุมิวมุมเมาเฮาดื้อปล่อยพากันชมเล่นบ่เห็นมาลายบอนอันเดโนอาจารย์สุนทร สุนทรขยายก่อนเบิกฟ้า เบิกฟ้ามองขึ้นส่วนดาว เอาหันนี่บัดนี้พ่อว่าเร็วพ่อว่าสุริยาแผ่วาลุงแรงแสงอ่อนแสงอ่อนสุริยูเดือละแมนมีต่อยเผาเรานอนมีตั้งก่อนลมพันเชยพัดลมดื้อเมียลมนั่นมาเดือละแมนเชยปัดพุทธเอวุ่นดาวสั่งนั้นแล้วก็เงยงาขึ้นใจสั่นนินนอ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 นพิมผ้านั้นนั่งเราหลับเดือละแมนแสบซอยกระบดน้อยลูกอมคิดไปมาเบิ่งน้ำตาเด้อละแม่นแตกปุ่นเป็นห่วงลาหุ่นละกะวุ่นคือลอกะแลนลังกวางลอมาลูตนเด้อละแม่นเด่นหนอแต่ลาหุ่นหน่อยไปนอนไงเทียมแม่เจ้าได้เป็นเด้อละแม่นกำผากำผาพิดาห่างห่างหนีอีกกับทั้งเด้อละแม่นลูกนี่บ่หูเฮียงเรื่องสากันกลับไป กลับมาว่าละสิเป็นบากลับมามองเด้อละแม่นดูนะกะพิมพ์พ่อยังลูกกะหวังโกกองไปลังกองทั่วบางบางนั่นเร็วลำจิตเบิ่งเด้อละแม่นข้างหน้ามาตัวจะมาถึงหวังจับไปเด้อละแม่นนิพพานดันไกลไปหนาทุกลงใจเด้อละแม่นไปสร้างบรรพชามุมฟังสั่งในสันเด้อละแม่นห่างมา ห่างมาครับก่อนอาสนัย